สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปฏินันท์เกินลงไว้ครับ
ทิพย์กัลยาสิงห์ปานลุงค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในงานการประกวดโครงการวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์ อาชีวศึกษาและเอสโซนะคะ
ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับ ปวช
ค่ะ
และ ปวส ณ วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีแห่งนี้ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปดูกันว่ามีโครงงานอะไรที่น่าสนใจ
มีเกร็ดความรู้ หรือว่าผลงานชิ้นไหนที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ค่ะ
เราจะพาทุกคนไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูบูธแรกของเรากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ บูธนี้มาจากวิทยาลัยไหนคะ
ครับมาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีครับ
วันนี้นะคะเราจะดูการดูดซับของเสียจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะ
ใช่ครับ
ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่ามันทำยังไงบ้าง
ครับสำหรับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่เราเลือกใช้นะครับ ก็คือเป็นซังข้าวโพดกับดอกธูปฤาษีนะครับ
สั่งข้าวโพด
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ฮะ
ธูปฤาษีครับดอกธูปฤาษี
อันนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันมีขั้นตอนทำยังไง
ค่ะ
ก็คือว่าเราต้องนำเอ่อซังข้าวโพดที่เราได้มานะครับ เข้าไปอบที่อุณหภูมิ ร้อยห้า องศาก่อนครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำออกมาแล้วก็ใส่ไว้ที่โถดูดความชื้นครับ
อ๋อ
ก็เอาเข้าไปเผาอีกทีที่ตู้เผานะครับ ที่อุณหภูมิต่างๆที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
ครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ตัวดูดซับครับ
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสารเมทิลีนบลูนะครับ ที่เราใช้เป็นน้ำเสียสังเคราะห์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็จะนำตัวดูดซับที่เราผลิตขึ้นเนี่ยมาใช้ในการดูดซับน้ำเสียนะครับ ก็คือเมทิลีนบลูนั่นเอง
ค่ะด้วย
อืม
อันนี้ก็คือทดลองแค่น้ำเสียก็คือน้ำเสียสีก็คือเมทิลีนบลูกับดูดซับคราบน้ำมันนะครับ
อ๋อค่ะ
พอพอมันดูดซับเสร็จแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงครับ
ก็ น้ำที่เราเห็นฟ้าๆเนี่ยครับก็จะขาวใสเลยครับ แต่ว่า เนื่องจากว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงเราก็เลยไม่ได้ทดลองให้ดู
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไป
เราไปดูที่บูธต่อไปกันเลยนะคะ
ต่อไปเลยดีกว่า
ไป ค่ะ ค่ะนะคะ มาถึงบูธที่สาม มาดูกันว่าอะไรกัน ค่ะ อันนี้ทำอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็คือเครื่องล้างตลับหมึกนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทุกๆหน่วยงานจะมีตลับหมึก จะมีเครื่องปริ้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ตลับหมึกในการปริ้นงานเพื่อความสะดวกสบายในการ
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำงานครับผม อันนี้ก็จะมี เหตุการณ์ที่ตลับหมึกปริ้นจางปริ้นไม่ออกอะไรอย่างนี้บ้าง
ค่ะ ใช่
ก็คือเสียเวลาต้องปริ้นใหม่นะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือสาเหตุมันก็มาจากตลับหมึกที่ตันนี่แหละครับ
อ๋
ค่ะ
ผมก็เลย
อ
ทำโครงงานนี้ขึ้นมาครับเพื่อล้างตลับหมึกที่ตันทำให้กลับมาใช้งานใหม่
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับที่ตันอันนี้
อันนี้คือ อันนี้ครับที่ตันส่วนอันนี้ก็ใช่ครับจะเป็น
ที่ไม่มีปัญหา มันเป็นสีดำๆอย่างนี้
อ๋อ
นี่ครับ มันเอาไปล้างอะไรยังไงครับผม
มันต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ขั้นตอนนะครับผมหนึ่งเลยนะครับ เราต้องเทน้ำลงไปครับ ในอ่างสแตนเลสของเรา
ใช่
เพราะว่ามันต้องรวมที่หกสิบที่ร้อยมิลลิลิตรครับ ไม่ให้
ค่ะ
ไม่ให้สูงระดับน้ำสูงถึงแผ่นปริ้นที่อยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
แผ่นหมึกครับผม
ผสมกัน
ไปลงไปแล้ว เครื่องเนี้ยทำเองหรือว่าซื้อมาครับ
ทำเองครับผมโครงสร้างทำเองแล้วก็บอร์ดฝั่งนี้เราก็ทำเองบอร์ดที่แปดสิบเฮิร์ตซ์เราทำเอง
มันมีอะไรบ้างครับข้างในนี้
ค่ะ
ข้างในมี
ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ดูข้างในได้ไหม
โอเคครับดูข้างใน
มันมีอะไรบ้างครับ ช่วยอธิบายหน่อย
ช่วยอธิบายหน่อยค่ะเกี่ยวกับ
ก็คือบอร์ดฝั่งนู้นนะครับ เราจะเอา ไอ ซี ที่กำเนิดความถี่ได้ แปดสิบ เฮิร์ตซ์มาใส่ครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไอ ซี ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์มาใส่ครับผม
อืม
อ๋อ โอเคค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะกำเนิดเพิ่มความถี่ แปดสิบกับห้าสิบ ทำ
ค่ะ
ให้มันสลับการทำงานกันครับผม ก็คือเราจะมีบอร์ดรีเลย์เนี่ยในการคุมการสลับการทำงานของพวกมันอยู่ครับผม
แล้วหลังจากการสั่นสะเทือนแล้วมันจะเกิดผลยังไงขึ้นนะคะ กับน้ำที่เราเพิ่งเทลงไป
ก็คือพอมันสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ก็จะเดินเคลื่อนที่ผ่านน้ำตัวนี้ไปก็จะทำให้น้ำเนี่ยแยกโมเลกุลกันจนเกิดฟองอากาศขนาดไมโครครับผม
โอเคค่ะ อ๋อ
แล้วไอ้ฟองอากาศเนี้ยก็จะอยู่ในกระบวนการเกิดมาและหายไป เมื่อมันเกิดมามันก็ต้องหายไป
ใช่
การหายไปของมันก็คือการแตกตัวครับจะทำให้แตกตัวสิ่งสกปรกที่อุดตันตลับหมึกอยู่เนี่ยหลุดออกมาครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะเอ่อช่วยทดลองให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับ
เร็วลงมือเลย
ตลับหมึกนี้เป็นตลับหมึกที่ตันมา นานมากๆแล้วครับสภาพก็
โห
สภาพไม่ไหวแล้ว
ย่ำสภาพย่ำแย่มาก
ไม่ไหวแล้ว
ดูจากนี้แล้ว
แล้วก็ใส่ปุ๊บแล้วก็ปิดฝาเพื่อแม่เพราะว่ามันสั่นเนี่ยทำให้ฟองอากาศเนี่ยขนาดไมโครมันจะฟุ้งขึ้นมา อาจจะเข้าไปทางเดินหายใจเราได้
อ๋อ มันเป็นอันตรายใช่ไหมในน้ำหมึกใช่ไหม
อ่า มันก็เลยต้องปิดไว้
อืม
สามารถตั้งเวลาได้ว่าเราจะล้างเท่าไหร่กี่นาทีกี่นาที
อ๋อขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้ง
แล้วปุ่มไหนมันทำอะไรบ้าง
ปุ่มนี้นะครับ คือสลับความถี่ครับ อันนี้ก็คือ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถ้าปิดไปอีกฝั่งหนึ่งก็ แปดสิบ เฮิร์ตซ์
โอเคค่ะ
อืม
เราจะล้างที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ก่อนเพื่อทำความสะอาดพื้นผิวมันก่อน
อ๋อค่ะ
พอพื้นผิวสะอาดแล้วเราค่อยลงลึกไปที่ที่ตรงจ่ายครับผม
ข้างใน
เราจะทำไปที่ สาม นาทีนะครับ นี่ครับ
โอ้ย
หมึกก็เริ่มซึมออกมาแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ก็เกิดฟองอากาศที่เรามองไม่เห็นอยู่นะครับ
อืม
มันสั่นอย่างนี้เลยนะเนี่ย สั่นแรงมาก
หมึกเริ่มออกมาแล้วนะ
ข้ามไป
แล้วพอเสร็จแล้วก็
เสร็จปุ๊บเราก็ข้ามไปที่ แปดสิบ แปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เอาคลื่นความถี่
ค่ะ
แปดสิบ เฮิร์ตซ์ลงลึกเข้าไปอีก เป็นการทำความสะอาดสองครั้ง
ค่ะ
จัดการเลยครับลงมือเลย
นี่ก็คือ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ครับ
มันก็จะสั่นเยอะกว่าเดิม
อันนี้คือทำความสะอาดชั้นที่สองใช่ไหมคะ
โอ้ย
ดูสิ
ทำไมมันสั่นแรงขนาดนี้ครับเนี่ย
ก็คือมันความถี่มันสูงไงมันถี่สั่นแรงมากๆ
อ๋อ สุดยอดเลย อืม ใช้ได้นะครับเนี่ย โครงการนี้คิดเองหรือว่าอาจารย์คอยแนะนำครับ
มีอาจารย์คอยแนะนำครับ
แล้วแล้วต้นต้นเรื่องเลยครับ ต้นเรื่อง
ทำไม
ก็คือ
เลยว่า
ถึงทำ
เครื่องปริ้นที่โรงเรียนมันตัน
ทำไมถึง
อันนี้อาจารย์ก็เลย
อ่า
อ๋อ
ทำยังไงก็ได้ให้มันกลับมาใช้ได้
ก็เลยมาคิด
เลยคิด
ให้ประหยัด
โครงการนี้ขึ้นมา
มาครับผม
ที่สุด
จากมาจากวิทยาลัยไหนครับเนี่ย
ฐานวิชชนครับผม
อืม
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อที่บูธต่อไปเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูเจ้าเครื่องนี้กันว่ามาได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่มาจากวิทยาลัยอะไรกันนะคะ
มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีครับ
ค่ะ แล้วเจ้าเครื่องนี้คืออะไร
คือเครื่องเก็บลูกเทนนิสครับ
ค่ะ มันมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
อ่าวิธีการคือหลักการของมันนะก็คือ ไอตัวเนี้ยครับข้างในเนี้ยมันจะมีใบพัดอยู่ครับใบพัดเนี่ยมันจะติดกับตัวมอเตอร์ไว้ แล้วเวลาพอเปิดปุ๊บมอเตอร์ก็จะขับให้ใบพัดอ่ะหมุนครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการเก็บลูกเทนนิสกวาดลูกเทนนิสขึ้นมาครับ เราเนี่ยสามารถเก็บได้อ่ะสูงสุดได้ประมาณสามลูกใช่ไหมครับ แต่เครื่องเก็บลูกเครื่องเนี้ยครับผ่านครั้งหนึ่งอ่ะสามารถเก็บได้มากสุดสี่ถึงห้าลูกเลยครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันเลยดีกว่า สำหรับบูธนี้นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากที่ไหนกันเอ่ย
สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ
อืมทำโครงงานอะไรครับ
การศึกษาสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสาหร่ายสีเขียวขนาดเล็ก สายพันธุ์คลอเรล
อืม
อืม
ล่า ซี เอส ที ซี ศูนย์หนึ่ง ครับ
ค่ะ
อ๋อทำมันทำ
มีไอเดียมาจากอะไรคะ เจ้าเครื่องนี้
ไอเดียนะครับ คือว่าเราจะศึกษาค้นคว้าหา ไอ้
สภาวะที่เหมาะสมครับว่า
สภาวะที่ที่เหมาะสมที่สุดครับ
อ๋อ
ว่าสูตรอาหารหรือกับความเข้มแสงอันไหนที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตได้มากที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ อ่า แล้ว มัน คืออะไรเอ่ย
มันเป็นการแบ่งสูตรอาหารครับ สูตรอาหารเราจะมีห้าสูตรครับ เราจะให้ปริมาณที่ต่างกันครับ
ค่ะ
อืม เพื่อว่าจะดูว่ามันจะเจริญเติบโตดีกว่า
อันไหนที่เจริญเติบโตได้ดีครับ
อ๋อ ครับผมทำเพื่อพัฒนาพันธุ์ของสาหร่าย
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมเราต้องใช้ไอ้ฟอยล์อันนี้ด้วย
ฟอยล์อันเนี้ยครับ คือปิด
ใช่
เราปล่อยอากาศเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
สาหร่ายก็จะระเหย เราปิดเพื่อให้มันระเหยน้อยที่สุดอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้มาจากวิทยาลัยอะไรคะ
มาจาก
มาจากวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะ เนี่ยพี่เห็นตุ๊กตาน่าสนใจมากเลย มันคืออะไร ต
มันัคือโครงงานเรื่องข้าวตอกของปรับอากาศค่ะ
วนี้ ค่ะ
หรือเรียกที่เรียกภาษาอังกฤษกันว่า Aroma Pop Light ซึ่งที่มานะคะได้ทำการวิจัยของรองศาสตราจารย์ดรสนองนะคะ
หอมมากเลย อ๋อ ชูให้กล้องดู ค่ะ
อาจารย์จุฬาลงกรณ์ข้าวตอกสามารถดูดซับน้ำมันได้ดีนะคะ ซึ่งนำแนวคิดหลักมาเป็นคุณสมบัติที่สามารถเปรียบเสมือนวัสดุนาโนจากธรรมชาติ มาทำเป็นข้าวตอกหอมปรับอากาศที่สามารถปรับอากาศและไล่ยุงได้
ค่ะ
ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อ ผู้ใช้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ติกสามวันนะคะ และหลังจากนั้นก็มาผึ่งลมในห้องอุณหภูมิที่ปกติธรรมดาค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอามาบรรจุ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทีมงานเรากำลังพัฒนาเป็นเอ
เดี๋ย่ว
อ ข้าวตอกค่ะกลิ่นที่มาจากตะไคร้หอมกลิ่นที่มาจากมะนาวค่ะ เพื่อส่งเสริมค่ะส่งเสริมชุมชนโดยที่ปาจีนนะคะ
ค่ะ
มีงานที่ดังมากคือดงบัง หรือโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ที่โด่งดังมากเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องสมุนไพร
ค่ะ
ก็มันเป็นงานที่ส่งเสริมอาชีพของชุมชน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายค่ะ ต่อสุขภาพ และสามารถนำไปเผยแพร่ของความรู้ให้กับชุมชนได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ช่วยน้องๆอุดหนุนได้ค่ะ ตัวละ สามสิบบาทนะคะ ช่วยชุมชนค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นะครับผมไปเดินเซเว่มาเห็นมีอยู่บูธหนึ่งน่าสนใจมากเกี่ยวกับมันเป็นลูกอมรส
ค่ะ ลดแอลกอฮอล์
ที่มันสามารถลดระดับแอลกอฮอล์นะครับไม่ใช่ลดแอลกอฮอล์ที่กินแล้วเมานะครับไม่ใช่อาจเราลอง
ค่ะไม่ใช่ลดแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ตามมาเลย
ป่า ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้นี่ไงที่ผมสนใจ
อ่า
ทอฟฟี่ที่ลดปริมาณแอลกอฮอล์
ไหนมาดูกันซิว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนครับมาจากที่ไหนครับผม
มาจากที่ไหนคะ
มาจากวิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะ
อืมชื่อโครงงานอะไรครับ
ทอฟฟี่สมุนไพรสดลดแอลกอฮอล์ลดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำทำอะไรยังไงมาจากอะไรบ้างผลิตภัณฑ์เอ้ย
มาจากอะไรบ้าง
คือส่วน
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมจะเป็นส่วนผสมสมุนไพรนะคะ จะมีขิง มีใบรางจืด แล้วก็มีใบสะระแหน่ แล้วก็มีกาแฟ มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีแบะแซเป็นตัวช่วยทำให้เกิดขึ้นรูปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมันลดได้จริงหรือเปล่าครับ
ลดได้จริงค่ะเจอ
คือทดลองแล้ว
ทดลองมาแล้วค่ะ เราทดลองมาแล้ว
มันลดได้เยอะหรือน้อย
จะลดแล้วแต่มันแล้วแต่คนด้วยนะคะว่าเอ่อกินแอลกอฮอล์ไปเยอะมากน้อยเท่าไหร่ใช่ค่ะ
ค่ะ ปริมาณเท่าไหร่
แล้วแต่คนด้วยแล้วก็
ค่ะ
ลดได้เอ่อสูตรที่สองเนี่ยคือจะลดได้ห้ามิลลิกรัม
ค่ะ
ต่อห้านาทีค่ะ แต่สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะลดมีสามมิลลิกรัมต่อห้านาที
ค่ะ
ค่ะ มันจะแตกต่างกันตรงเนี้ยค่ะ
แล้วมีรสอะไรบ้างคะตรงนี้ที่ว่าแยกสีไว้อยู่
ตรงนี้มีสามรสนะคะ มีรสกาแฟรสโกโก้ แล้วก็รสใบเตยค่ะ
ค่ะ สีเหลืองนะคะจะเป็นรสกาแฟ
ค่ะ สีแดงจะเป็นรสใบรสโกโก้ค่ะ
สีแดงเป็น สีแดงเป็นรสโกโก้นะคะและสีเขียวนะคะเป็นรสใบเตยค่ะ
แล้วก็ เป็นรสใบเตย
ค่ะบูธนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนรักสวยรักงาม ผู้หญิงอย่างเรานี่เอง ก็ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยมาจากที่ไหนกันครับ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากเทคนิคครับ เทคนิคเทคนิคปทุมอ๋อชื่อโครงงานอะไรครับ
เทคนิคปทุม ชื่อโครงงานอะไรคะ
มาร์เจลลี่สมุนไพรครับ
ค่ะ
อืมมาร์คนี่
ตรงนี้มีมาร์กอะไรบ้างคะ ช่วยแนะนำหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นมาร์เจลลี่ว่านหางจระเข้
ค่ะ
ช่วยในการลดรอย
อันนี้นะคะโทษนะคะ
ลดการอักเสบของสิว
อันนี้มาร์กว่านหางจระเข้นะคะ คนไหนเป็นสิวก็ใช้ได้ลดสิว
ใช้ดี
อ่า ใช่ไหมเป็นสิว วิธีการทำทำยังไงบ้างคะ
เริ่มจากเรานำส่วนผสมต่างๆก็คือมีแบะแซเจลาตินนำมาผสมกันเคี่ยวให้เหนียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำสมุนไพรมาผสม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เทใส่บล็อกรอให้แห้ง
ค่ะ
ที่ผมเห็นอยู่นี่นี่คือบล็อกใช่ไหมครับ
คือบล็อกบล็อกทำอันนี้ใช่ป่ะคะ
คืออันนี้คือทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับบล็อกอ๋อโอ้ยล้ำล้ำเหมาะมากนะครับสำหรับคนรักสวยรักงาม
คนที่รักสวยรักงามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับอ่ามาที่บูธนี้นะครับภูมิใจนำเสนอเลยวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีของเราเองอ่ะมา
ค่ะก็มาดูนะคะว่าของเรามีดีอะไรบ้าง
นี่
อ่า มีอะไรบ้างคะช่วย
อันนี้คือโครงงานอะไรเอ่ย
ใช่
ค่ะโครงงานนี้นะคะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ การสร้างและการหาประสิทธิภาพของอุปกรณ์ควันท่อ พี วี ซี ไร้สายไฟฟ้าขนาดต่างๆค่ะ
ค่ะ
เพราะอะไรถึงทำโครงงานนี้ขึ้นมา
ค่ะจากที่เราประสบปัญหาเองเลยนะคะ ก็คือว่าในการที่เราคว้านท่อ พี วี ซี ไร้สายไฟฟ้าขนาดต่างๆ คือการเดินสายไฟฟ้าตามบ้านตามอาคารโรงงานสำนักงานต่างๆนะคะ
ค่ะ
จะพบปัญหาว่าช่างส่วนใหญ่เขาจะใช้ครีมตัวนี้นะคะ ในการคว้านท่อ
ค่ะ
อ๋อมันไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ไม่สะดวกแล้วก็
เปลืองแรง
ยุ่งยาก
ท่อออกมาไม่สวยงามไม่ประณีตนะคะ
ด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่ใช่ช่างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะต้องใช้ความชำนาญสูงค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็เลยคิดค้นอุปกรณ์นี้ขึ้นมาใหม่เพื่อกำจัดปัญหานั้นให้หมดไปนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอุปกรณ์นี้นะคะจะมีประสิทธิภาพในการคว้านท่อ พี วี ซี ออกมาได้ประณีตสวยงามตามมุมองศาที่เราได้กำหนดไว้ว่าจะใช้
ค่ะ
สิบ องศาหรือ สิบห้า องศาค่ะท่อออกมาสวยงามนะคะ
ค่ะ
รอยคว้านก็อยู่ตามมุมที่เรากำหนดได้
ค่ะ
ช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ
เจ้าเครื่องนี้ทำงานยังไง
อ่ะ
อ๋อ
เจ๋งนะเว้ย ค่ะ
ค่ะคือเราจะพบได้ว่ารอยของว่านเนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากันทุกรอย
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างจาก
ค่ะ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
ผลงาน
หลังจากที่ว่าออกมาแล้วได้ผลงานเป็นอย่างนี้
เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
เดิน
เดินสายไฟ
เดิน เดินสายไฟใช่ค่ะซึ่งจะไม่ต้องใช้ข้อต่อ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากตัวนี้ อันนี้ก็คือจะใช้ครีมตัวนี้นี่เอง ซึ่งจะแตกต่างกันเห็น
นี่นะคะอันนี้คือใช้ครีม
ไม่เหมือนกันเลย หยาบมาก
หยาบมากไม่สวย
ค่ะ
ที่พี่สังเกตคือถุงนี่มันจะไว้เก็บเศษ
ช่วยเก็บผงเศษผงเลื่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
ให้มันไม่สกปรกอ๋อโอเคครับผมนี่ไงก็เป็นผลงานของ
ค่ะ ของดีของวิทยาลัยเราค่ะ
ของวิทยาลัยเรา เทคนิคจันทบุรี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า
ป่ะ
อ่านะครับ แล้วสำหรับบูธนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเด็กวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีของเราอ่ะ
ค่ะดูค่ะ
ช่วย
มีอีกอย่างหนึ่งคือมีอะไรดีกัน
ครับผมสำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากคอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศครับผม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับที่มาและความสำคัญนะครับผมก็เพราะว่าปัจจุบันเครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความจำเป็น และมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้ตามสถานประกอบการครับผม
ค่ะ
ตามตามสำนักงานต่างๆ และที่พักอาศัยของเราครับผม
ค่ะ
จะมีจากการสังเกตคอมเพรสเซอร์ของมันก็คือคอมเพรสเซอร์คือที่ระบายความร้อนของมันครับผมจะมี
ค่ะ
ลมที่ปล่อยทิ้งออกมาไม่ได้ใช้ประโยชน์
อ๋อแผงข้างหลังมันใช่ไหมครับมันจะระบายลมออก
อ่าครับผม ครับผม
อ๋อ
มา
อ่าครับผมด้วยเหตุดังกล่าวเราจึงมีแนวคิดที่จะนำลมจากตรงนั้นมาใช้ประโยชน์สูงสุดครับผมโดยผลิตเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากคอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศขึ้นมาครับผม
ค่ะ
อืม
โดยหลักการมันก็คือรับลมจากคอมเพรสเซอร์ของเครื่องปรับอากาศเพื่อมาหมุนใบพัด
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับผมเพื่อ
เพื่อที่จะเป็นพลังงานหมุนเวียน
ผลิตแรงดัน ครับผม
ครับผม
นำไปชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่ครับผม
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือใช้พัดลมแทนไปก่อน
ครับผมนี่คือจำลองครับจำลองคอมเพรสเซอร์ครับ
อ๋อจำลอง
และทีนี้ยอดเยี่ยมมากครับทำให้ประหยัด
พลังงานครับผม
พลังงาน อ่าก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วทั้งหมดที่เรานำเสนอนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็ก ๆ เท่านั้นนะครับของงานใน
ใช่ค่ะ
ในวันนี้ ยังมีงานอีกมากมาย มีหลาย ๆ บูธเลยครับ ผมก็อ่ะขอเชิญชวนหน่อยครับ
ค่ะ ก็นะคะงานนะคะจะมีภายในวันที่ หกถึงแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆอาชีวะและระดับมัธยมศึกษาและคนที่สนใจนะคะ
ใช่
เกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์ก็เชิญมาชมได้ภายในงานนี้นะคะ วันนี้ก็เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
อ่าเราจะไปชมผลงานที่เหลือกันต่อครับผม
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ